เดี๋ยวหนูทอนให้นะ
น่ารับประทานมาก
ชิมได้นะคะพี่อร่อยมาก
ขายดีไหมพี่ขายดีไหม
โบราณจ้า ดีค่ะ
ต้มปลาตะเพียนต้มเค็ม
ทั้งเปื่อยทานได้ทั้งตัวค่ะ
ขายตัวเท่าไหร่ครับ
140กับ150จ้ะ
มีสองไซส์ แล้วหมูอุดหนุนอะไรอ่ะ
ประกอบเอาไปให้แม่
อ๋อปลากรอบ
เลย โอ้ย
นี้แม่หมูจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ตลาดสามชุก ตลาดดังของจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอสามชุกนั่นเอง
ผู้ใดไปมากก็ต้องแวะนะพอเนาะ
แม่นจ้ะแม่หมู เอ๊ะมีถังดอกบัวขายด้วยนี่
เออถังดอกบัวเต็มร้านเลยอ่ะ
ไม่ได้ขายเขาใช้ถังดอกบัว
ถังดีมีคุณภาพก็อย่างนี้แหละ
นี่เห็นป้ายแล้วเพื่อนๆ ตลาดสามชุก
สามชุก ตลาดสามชุก
จอดรถข้างหน้าก็ได้20 บาท สบายๆ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินชมบรรยากาศของตลาดสามชุกกัน
สบายสบาย
นี่เขาเรียกแล้วเขามี บริการจอดรถ คันนี้จอดได้เฟี้ยวมากเลยอ่ะ
มันไม่ได้มั้งป้า
ได้เขาเรียกให้ไปอยู่
ไม่เราไม่ต้องตามเขาก็ได้มั้ง
จอดไหน
เดินหน้าไปนู่นถอยหลังมานู่น
จอดได้ตรงนี้
เดินหน้าไปนู่นแล้วก็ถอยหลังมาต่อหน้า
วันนี้คนก็ไม่ขวักไขว่เท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงบ่ายแล้วนะแม่หมูเนาะ
อันนี้2 เดือนก็ติดดอกแล้วครับ
ตอนนี้ขายต้นไม้
อันนี้เงินไหลมาหอมมากเลยพี่
ลี่พันไทยกวักเงินกวักทอง
อันนี้สีชมพู
เศรษฐีใหม่
มันหอมคนละกลิ่นนะ
ม่วงดองค่ะ
ด้วยครับ
อร่อยนะเด็กถุงเดียว
อันนั้นสับปะรดสีเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เน่
ไม่ใช่ครับสับปะรดสีต้นจะสูง
อ๋อ
มีหนาม
เรียกเพิ่มทรัพย์เหรอ
เพิ่มทรัพย์ครับ
อันนั้นเศรษฐีนำโชค
ครับ
ออสไอติมกะทิสด
จ้าโบราณจ้า
ขายดีไหมพี่ขายดีไหม
ดีค่ะ
ปกตินักท่องเที่ยวเยอะช่วงไหนครับ
เสาร์อาทิตย์ก็วันหยุดอย่างเงี้ยเยอะค่ะ
ถ้าวันหยุดยาวงี้ก็เยอะหน่อยนะ
จ้ะวันธรรมดาก็เด็กนักเรียนเยอะ
ถ้าอยากมาเดินสบายๆแบบคนน้อยก็ต้องมาวันธรรมดา
ใช่ จ้ะ
ขายดีครับร่ำรวยครับผมขอบคุณครับ
จ้ะจ้าเหมือนกันค่ะ เอาวันที่หนึ่งไปเลยเนี่ยนะ
ของแม่
แม่ตุ่มปลาตะเพียนต้มเค็ม
ทั้งเปื่อยทานได้ทั้งตัวค่ะ
ขายตัวเท่าไหร่ครับ
140กับ150จ้ะ
มีสองไซส์ ตัวเล็กหน่อยก็104อันนู้น105
ตัวใหญ่
อันนี้สูตรของที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับผม ร้านนี้ขายรางวัลที่หนึ่ง
เอาเลยเสี่ยงเลย มาจากไหนคะ
อะไรนะครับ
มาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับผม
อ๋อ เอารางวัลไป
มาจากอุทัย
อ๋อ
เที่ยวอุทัยมาแล้วก็มาแวะด่านช้าง แล้วหมูอุดหนุนอะไรอ่ะ
ประกอบเอาไปให้แม่
อ๋อปลากรอบ
420เนาะ
จ้า
ปลาที่นี่ไหมครับคุณพี่
ปลาสุพรรณ
ปลาสุพรรณ
อันนี้สามชุก
อันนี้ปลาอะไร
ค่ะ
จิรวดี
ค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้ปลาฉลาดปะ
ปลาฉลาด
ปลาฉลาดกับปลาเนี่ยเอาไปให้แม่ต้ม
เออ ต้มโค้งต้มโค้ง
ต้มท้อง
ต้มโค้งต้มยำได้จ้ะ แกงเปิดแกงเลียงได้
เอ๊ะขนมนี่คุ้นๆอ๋อน้ำตาล
อันนี้น้ำตาลอ้อย
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไรครับ
แล้วนี่อะไร
มันกันเหนียวอันนี้ปลาเดียวกัน
อันนี้อะไรครับพี่
ปลาเดียวกัน
พี่อันนี้อะไร50 บาท
นี่ปลาป่น
อ๋อปลาป่นอ๋อ
เนี่ยเอาไปละลายกับน้ำพริก
มีหลากหลายปลาเลย
กินได้เลย
อ๋อมีร้านทองด้วย ห้างทองจันเพญ
เตาแก๊สอะไม่ไหวแล้วมันเยอะมาก
มีกรอบเยใหม่สูตรโบราณ
เลือกได้นะจ๊ะชุดหนึ่ง 50 บาท
สูตรมะขามเปียก
แล้วหนูเอาที่ซองก่อนดึงมาเลย ดึงมาไปลูก
3 กล่อง50 บาท
ดึงมาไปเลย ดึงมาไป
อันนี้ทำใหม่ปะ
ไม่ครับ
วันต่อวัน
ครับผม
อ๋อ ผัดอยู่ข้างหลังอะนะ
นี่ครับกระทะอยู่นี่ครับผม
เดี๋ยวพ่อค้าโชว์ให้ดูเลยนี่ อันนั้นทำไมสีเขียวสูตรใบเตยเหรอ
ใช่ครับ ผมใส่สีช่วยแล้วก็มีน้ำใบเตยกลิ่นใบเตย
อ๋อ มีหลายสูตร
จริงๆมันเป็นสูตรเดียวกันเลยพี่สูตรหลักเราเป็นมะขามเปียกแต่ว่า
อ๋อ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่อะไรเข้าไป
อ่า เหมือนจริงๆถ้าเกิดดั้งเดิมโบราณนะก็จะเป็นส้มอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าบางคนก็อยากได้ความแปลกใหม่อยากได้กลิ่นอย่างอื่นอะไรเงี้ยผมก็ทำใช่ครับเพิ่มทางเลือก
เป็นอีกทางเลือกของลูกค้า มีกรอบใยใหม่ เดี๋ยวอุดหนุนแพ็คหนึ่ง
ได้
สามอัน50ใช่ไหม
ทำไมใครของละเอียดนิดหน่อยลูก
อันนี้คือ50ใช่ป่ะเนี่ย
ครับผม
หนึ่งอันป้อมมาไหม เอาไม่ต้องเอาไม่เอาเหรอ
เก็บได้ประมาณ10 วันพี่ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
อันไหน
เนี่ยครับ
ไม่ต้องทอนก็เอาไปเลย12 อันเองเผื่อเองเอาไปแจกใครก็ได้แถวบ้าน
ขอบคุณนะครับ
ก็ซื้อหมี่ให้ป้อมมันอันหนึ่งแล้ว เราไปอันหนึ่ง อันนี้ขายสาลี่ สูตรโบราณซอย3เจมแมว
ปลามานี่หมดเลย
ปลาแรดปลาสลิด ปลาช่อน ร้านนี้ขายอุปกรณ์ครัว
เก็บไป300
อันนี้แพ็คละ100 บาท
มันเห็นมันมีไฟเลย
<laughs> น้ำพริกแม่จิ๋ม สินค้าโอท็อป นรกแมงดา นรกปลา มะขามอ่อนผัด ปลาร้าผัด ปลาดุกผัดพริก ปลาสลิดผัดพริก
ส่งได้เลยลูก เปิดถุงเลยรอเลยลูก
เตี๋ยวยำไข่ ไอติมผัด เดี๋ยวดูไอติมผัดก่อน
เป็นเครื่องเหมือนตู้เย็นค่ะ เป็นเครื่องลมหอม มันติดลบ30
ไว้ดูใช่ไหม
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ข้างในก็สวยๆครับ
อันนี้คือเมื่อก่อนเป็นร้าน
ยังเป็นร้านถ่ายรูปอยู่ครับ
ปัจจุบันก็ยังเป็น
ยังเป็นอยู่ครับยังถ่ายอยู่ครับ
อ๋อ เฮียชื่ออะไรครับผม
ยังใช้ยังถ่ายรูปยังใช้ฟิล์มแบบนี้ถ่าย
อ๋อ เป็นกล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์มเป็นกล้องฟิล์ม เป็นกล้องฟิล์มแต่ต้องดูฝั่งนี้ต้องดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
นี่ลักษณะแบบนี้ นี่
นี่นี่นี่
อันนี้โบราณเลยนะเฮียนะ
ฟิล์ม เนี่ยโบราณแท้เลยเนี่ย
ปัจจุบันหายากละ
เหลืออยู่ไม่กี่เจ้าที่ทำ
เมื่อก่อนสมัยผมเด็กๆอ่ะ บ้านผมอยู่นนท์อยู่บางกรวย
อ๋อ
ผมต้องไปนั่งเรือเพื่อมาโรงเรียน
ครับ
ที่ขึ้นท่าช้าง
อืม
แล้วก็เดินไปท่าพระจันทร์
เออ เออเออ
จะมีอยู่ร้านหนึ่งชื่อช่างห้องภาพแฟชั่น
ใช่ใช่พระจันทร์ อ่า
อยู่ท่าพระจันทร์
เจ้าดังเลยตอนนั้น
ร้านนี้ก็เจ้าดัง
เจ้าดัง
อันนี้เป็นกล้องเก่าเก็บเลยนะ
นี่กล้องเก่าครับ นี่เป็นกล้องกระโปรงยืดกล้องพับ นี่ครับ
ครับผม
นี่พวกสองเลน
อันนี้ตัวสองเลน
พวกสองเลน
กับ
อันนี้ตัวจิ๋ว อันนี้กล้องจิ๋วนี่ก็ใช้ถ่ายได้ถ่ายได้จริงครับ
อันนี้ถ่ายได้จริงเหรอเฮีย แล้วใช้อะไรถ่ายในฟิล์มเหรอ
มันเป็นฟิล์มเล็กๆกล้องตัวจิ๋ว
โอ้ ผมเพิ่งเคยเห็นกล้องจิ๋ว
ครับ ตัวบนโน่นสามตาโน่น100 กว่าปีโกดัก
ตัวนี้นะครับ
ตัวบนนั่นแหละ100 กว่าปี รุ่นแรกๆที่เขาออกมาจำหน่าย
อ๋อ เนี่ยอันนี้ที่เห็น
รีเฟกบะรีเฟก
อ๋อ
รีเฟกไอ้
อ๋อมีให้บริการสั่งทำล็อกเก็ตด้วย ให้คอ
ครับ
รูปคุณพ่อคุณแม่มาทำก็ได้นะให้คอเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ใช่ ครับ
เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับเฮียตรงนี้
โอ้70 กว่าปีครับ
เฮียรุ่นสอง
ผมรุ่นสอง
แล้วต้องรุ่นสอง ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่
ดูกล้อง รุ่นพ่อคุณแม่ครับ
นี่เฮียชัยพาชมบรรยากาศห้องถ่ายรูปนะครับเพื่อนๆ
ถ่ายรูปกล้องนี้90 ปี
กล้องนี้90 ปี
เป็นกล้องไม้กระโปรงยืด
โอ้
สมัยป.4 เรา จบโรงเรียนต้องทำใบสุทธิกันเนี่ยกล้องตัวนี้
นี่
นี่ใบสุทธิ ติดบัตรใบสมัครงาน
อันนี้คือจริงๆแล้วชื่อร้านคือชื่อศิลป์ธรรมชาติใช่ไหมครับอ๋อ
ชื่อร้านสิ่งธรรมชาติครับ
นี่บรรยากาศของ
ตอนนี้
ร้านถ่ายรูปเมื่อก่อน
คุณอภิสิทธิ์
อันนี้คือรูปที่ท่านเคยมาถ่ายเหรอครับอ๋อ
มาถ่ายที่นี่ ที่มาถ่ายที่นี่ครับ
ท่านอภิสิทธิ์ก็เคยมานี่อดีตนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ของพรรคประชาธิปัตย์
ใช่
ท่านนี้ใครไม่รู้นี่
นี่หลานชายครับ <laughs> หลานชาย
อ๋อ นี่หลานชายเฮียเขาอ๋อ
หลานชาย
มีรูปในหลวงพระราชินี
มีรูป ในหลวงราชินี
รัชกาลที่ 9 กับพระพันปี
ครับ พระพันปี
ยังมีลูกค้าไหมครับเฮียเนี่ย
ก็มีเรื่อยๆครับ
อ๋อ
นี่ เมื่อเริ่มถ่าย
อ๋อ นี่คือราคาเมื่อก่อนนะ
2493 ครับ2493
ของปี2493นี่คือปีที่เปิดให้กิจการอ๋อ
ปีที่มาเปิดร้านที่นี่ใช่ใช่ สมัยนั้นก็ทองบาท300กว่าบาท
อืม อันนี้เป็นใครครับ
เนี่ยนี่เจ้าของร้านเจ้าของร้านครับ
ลูกค้า เจ้าของ รูปคุณพ่อเหรอครับ
รูปผมเองครับ
อ๋อรูปเฮียเอง โอ้ นี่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  ระดับดาราเลยนะครับเฮีย
ดาราเลย
ครับ
Photoshop จากมือนะไม่ใช่ Photoshop จากเครื่อง
ใช่ใช่
นี่ต้นแบบ Photoshop
คือมันเป็นคลาสสิกอะนะเฮียนะ
เนี่ยใช่
เออศิลปะ
ตู้แต่งฟิล์ม
อืม
ตู้แต่งฟิล์มแต่ง negative
ครับผม
อ่า
อันนี้ได้ความรู้มากเลยขอขอบคุณเฮียมากๆนะครับผม
เนี่ยต้นแบบ Photoshop ครับผมยินดีครับ
ครับ ร้านนี้ขายขนมนะครับ
ค่ะ
แม่ค้าหน้าตาใจดีจัง
สี่อย่างร้อยค่ะ225 บาท
<laughs> กล่องละ25 บาทสี่อย่างร้อยเลยเนี่ยสี่อย่างร้อย
ค่ะ รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะ
ร้านนี้ขายเครื่องนอน ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอย3
เรากล่าวมาแล้วถึงที่หนึ่ง
ขายเครื่องจักสานขายพวกงอบร้านนี้
ไปไหนอีกกันเนี่ย
ป้าทอง สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องอะไรตรงเนี้ย ใช้ไหม
กินได้ทีเดียว
ไม่มีรอยยิ้มไม่เก็บตังค์เด็กฟรีจ้า
เจ๊นี่ล่องไปไหนนะครับ
ไปพิพิธภัณฑ์ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ย้อนยุคค่ะ
อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์
เด็กฟรีผู้ใหญ่50 บาท ไปกลับครึ่งชั่วโมงไม่มีรอยยิ้มไม่เก็บนะคะ
เด็ กฟรีผู้ใหญ่50
จ้า
ไปกลับนะ
ไปกลับ
เขาบอกว่านั่งฟรีนี่
จ้ะ เด็กฟรีค่ะ
ไม่ฟรีขาขึ้นไง
ค่ะ
ขากลับก็ต้องจ่ายตังค์
จ้ะคนละ50 บาท
ขอบคุณครับผม
ค่ะซอย 3ริมน้ำนะคะ
ขวามือข้างหน้านี่
ตอนนี้มาอยู่ที่ซอย3แล้ว ร้านขายพวกปลานี่เยอะ เพราะว่าสุพรรณบุรีนี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาน้ำจืด ตาลสดโบราณ หมูสะเต๊ะหอยจ้อ ปิ้งกันเน้นเห็นปิ้งกันใหม่ๆเจ้านี้ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสามชุก
เมื่อกี้มันไม่หยิบไม่ได้อันนี้เอาโลนึงเนาะ
ป้าเอาจากคนละครึ่งโล
ได้ เบล มาห่อที อ่ะ หมูแดดเดียวค่ะ
หมูแดดเดียวเจ๊จุก
ใช่
เจ้าดัง ขีดละ50 บาท
หมูแดดเดียวค่ะหมูแดดเดียวอร่อยค่ะ
ไม่ทอดโลละ340
หมูแดดเดียวค่ะ
อันนี้คือไม่ทอด
มา
อันนี้ทอดแล้ว
นี่1 โลจ้า เดี๋ยวหนูทอนให้นะ
น่ารับประทานมาก
ชิมได้นะคะพี่อร่อยมาก
แต่ทิ้งกันซะเลยเดี๋ยวไม่พอมองหน้า
หมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวอร่อยค่ะ หมูแดดเดียวค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อเค็มเนื้อแดดเดียว
แล้วปานหายไปแล้ว
เส้นไหมคะ หนูเอาเป็นชุดหรือยังไงลูก
เส้นเส้นไม่เอา
ขนมจีนแม่บุญชู
เอาเหรอเอาเส้นเลย
อันนี้หมดไหม
นี่แต่ครับ ห่อหมกปลากรายร้านคุณไก่ 40-50 บาท อันนี้เป็นขนมไทยขนมหวาน ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง เม็ดขนุน พาขึ้นสะพาน พรประชาอันนี้ที่เราเห็นเป็นแม่น้ำท่าจีน มีร้านอาหารอยู่ริม แม่น้ำด้วย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ คลองว่าเป็นแม่น้ำ นี่เป็นแม่น้ำท่าจีนครับ มองจาก สะพานนี้ลงไปสะพานพรประชาก็ได้เห็นตลาดนะครับเนี่ยความโบราณของตัวตลาด เป็นบ้านไม้เก่านะครับเนี่ย เรือนะก็เขาจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยครึ่งชั่วโมงเด็กฟรีผู้ใหญ่50 บาท มีตัวเงินตัวทองว่ายน้ำอยู่ด้วย โอ้ยตัวเบ้อเร่อ วันนี้พ่อหมีนะครับ โดยช่องแม่หมูคิทเช่นก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของ ตลาดสามชุก
มีขนมไข่ปลาด้วยทุกอย่าง
สาลูกชิ้นยักษ์ ไม้ใหญ่นี่ไม้เท่าไหร่ครับ ไม้ได้100 บาท
เมนูก็เลยจ้าดูได้ชิมได้นะคะขนมเปี๊ยะด้านนี้กันเลยจ้า
4 4 3 4 4 5
นาฬิกาเก่า
เก็บใหม่ๆเลยลูก
ปิดท้ายคลิปนี้นะครับ แม่หมูคิทเช่นนำเพื่อนๆมาชม ภาพวาดนะครับที่เป็นบรรยากาศ แม่น้ำท่าจีนนะครับ รวมถึงสะพานพรประชา ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของตลาดสามชุกนั่นเอง ต้องชมนะครับ ผู้ที่วาดภาพนี้วาดได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ ลองแวะมาเที่ยวตลาดสามชุกสุพรรณบุรีกันได้ครับ